ที่เห็นอยู่นี้เรียกว่าฟอร์มูล่าม้งนะครับ ใครเคยมาม่อนแจ่มต้องเคยเห็นแน่นอน และวันนี้ผมก็อยู่ที่งาน World Formula Hmong Racing at ม่อนแจ่ม 2024 เขาจัดตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 28 มกราคมนี้นะครับ ซึ่งบนดอยม่อนแจ่มบรรยากาศตอนนี้คือดีมากทุกคน ที่ว้าวมากคือโชว์เปิดของเด็กน้อยมหัศจรรย์คนนี้ น้องอยู่แค่อนุบาล 3 แต่เล่นฟอร์มูล่าม้งได้น่าทึ่งมากๆ ใครเคยมาเล่นที่ม่อนแจ่มจะรู้ว่ามันเล่นไม่ง่ายเลย งานนี้จัดเพื่อร่วมส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวบนดอยม่อนแจ่ม ซึ่งฟอร์มูล่าม้งนะครับได้ถูกดัดแปลงมาจากรถเข็นผลผลิตทางการเกษตร ปัจจุบันได้นำมาใช้ในการละเล่นและการแข่งขัน โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องอาศัยความชำนาญเป็นอย่างมาก ซึ่งวันนี้ก็ได้มีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ ประธานในพิธีเปิดคือนายชัยธวัฒน์ ตุลานนท์ ซึ่งเป็นสสและหัวหน้าพรรคก้าวไกล บอกเลยว่าปีนี้เปิดได้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ งานนี้จัดตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 28 มกราคมนี้ พรุ่งนี้ยังเหลืออีก 1 วัน ใครอยากชมการแข่งขันฟอร์มูล่าม้งก็มาชมกันได้ ในพิธีเปิดวันนี้ผมเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันด้วย สาวๆที่นี่เขาน่ารักกันทั้งนั้นเลยครับ เป็นการแสดงที่ว้าวแล้วก็สนุกมากๆ และนี่ก็คือไฮไลท์ของงานนี้ การแข่งขันฟอร์มูล่าม้งที่มีระยะทางความยาวกว่า 400 เมตร บอกเลยว่าไปดูหน้างานโคตรลุ้นโคตรตื่นเต้นเลยทุกคน ผู้เข้าแข่งขันคือทุ่มสุดตัวเพื่อชัยชนะกันสุดๆ
ติดๆเลยนะครับ โอ้โห เห็นไหม
มาลุ้นกันว่าใครจะได้เป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุด มาร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์วันพรุ่งนี้วันสุดท้าย ที่ยอดดอยม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ แล้วมากันเยอะๆนะครับ